สวัสดีค่ะเราเดี๋ยวมาแนะนำรถ ตู้พรีเมียมนะคะที่เพิ่มเติมอีกคันหนึ่งนะตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Deluxe ปี 17 นะคะจะเป็นกระจังตั้งแล้วนะคะดูรถนะคะกระจังตั้งนี่ต่างกันยังไงรุ่น Deluxe ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าการตัวรถเนี่ยต้องเป็นตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว กล้องนะคะตัว 360 องศากล้องหน้านะคะที่ติดตั้งมาจากศูนย์เขามีให้แล้วก็ตัวรายละเอียดตัวรถนี้ต้องแจ้งก่อนว่าตัวไฟไฮโดรเจนเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาติดตั้งมาเพิ่มนะตัวนี้จะไม่มีมาแล้วก็ไฟนะคะไฟก็เป็นไฟ LED ส่องสว่างกลางคืนได้นะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ออปชั่นอาจจะขยับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะเพราะตัวนี้มันขยับตัวเปลี่ยนโฉมนะคะตัวรถนะคะตัวรถสีดำตอนนี้ราคาเราเปิดไว้ปรับลงอยู่ที่ 798,000 เป็นเครื่องยนต์ A2 เหมือนกันนะคะแรงม้าตัว 174 แรงม้าตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวรถนะคะตัวรถตัวนี้ก็ได้ล้อแม็กนะคะล้อแม็กอัลลอยที่ติดตั้งมาจากศูนย์เลยตัวดอกยางนะคะจะเป็นของมิชลินนะคะตัวยางนะเดี๋ยวเรามาดูปียางกันก่อนปียางนะคะจะเป็นปี 21 นะคะมิชลินทั้ง 4 เส้นเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้กระจกมองข้างก็ติดตั้งมาจากศูนย์ตัวนี้ก็เป็นกล้องนะคะกล้อง 360 องศา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไงเยอะไหมนะคะตัวจอนะคะจอตัวนี้นะคะจอตัวจอก็ตัวนี้นะคะที่กล้องที่ติดตั้งมาจากศูนย์นะคะตัวนี้ 360 องศานะคะดูได้เลย รอบทิศเลยนะคะ แล้วก็ตัวเลขไมล์นะคะเลขไมล์ตอนนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 130,000นะคะภายในก็จะเป็นสีครีมและตัวนี้จะได้ตัว 11 ที่นั่งเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะที่ติดตั้งมาจากศูนย์ทั้งสองข้างเลยนะคะ ดูได้เลย ภายในสะอาดรถพร้อมใช้งานนะแล้วก็จอกลางนะคะจอกลางอันนี้ก็ติดตั้งมาจากศูนย์เหมือนกันภายในสะอาด ตัวนี้ไฟแนนซ์นะคะยังรับจัดได้นะคะรับจัดได้ดอกเบี้ยนะคะตัวดอกเบี้ยนี้ต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่ที่เครดิตลูกค้านะเราจะตีเป็นดอกเบี้ยรถเก๋งให้เลยนะคะตัวรถนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องเพิ่มเติมอีกนิดนึง ห้องเครื่องนะรถสวยๆเนียนๆเลยนะคะคันนี้เจ้าของคนเดียวด้วยตัวห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องตัวรถนะคะน้ำมันไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะคะแก้มนะคะแก้มทั้งซ้ายทั้งขวานะดูได้เลยนะคะน็อตไม่มีขยับ ดูได้เลยนะคะห้องเครื่องสะอาดแล้วก็สำคัญด้วยนะคะตัวรถทำไมต้องบอกว่าเป็น A2 A2 เขาจะเขียนไว้เลยนะคะตัวห้องเครื่องตามนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวฝากระโปรงนะฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะตัวรถกันความร้อนเดิมก็ยังอยู่ ที่นี่ต้องแจ้งก่อนว่ารถทางเรานะคะส่วนใหญ่ทุกคันรับมาจากเจ้าของโดยตรงอยู่แล้วนะคะการันตีเรื่องเลขไมล์นะแล้วก็ตัวรถนะคะรับประกันเลยไม่มีอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะถ้ายังไงสนใจทักหานิดได้เลยนะคะตัวรถนะคะไฟแนนซ์จัดได้เยอะจัดได้เต็มหรือลูกค้าอาจจะดาวดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยเราเริ่มต้นอยู่2 บาทกว่าแค่นั้นเองอยู่ที่เครดิตลูกค้ายังไงก็ทักมานะ